สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลย แล้วก็อาจจะแปลกที่สุดเท่าที่เราเคยคุยกันมาเลยก็ได้ครับ
ฟังดูน่าสนใจจังเลยค่ะ
คือมันเป็นบทสัมภาษณ์ครับ แต่ไม่ใช่ระหว่างคนกับคน
อ้าว
แต่เป็นบทสัมภาษณ์ระหว่างเฟร็ดนักข่าวสายชีวกลศาสตร์ม้า กับม้าตัวหนึ่งชื่อกองดูครับ
ม้าเหรอคะ
ใช่ครับ ม้าจริง ๆ ที่เคยเป็นม้าแข่งระดับแชมป์มา เก้า ปีเต็มๆ
โห ฟังดูเหมือนนิยายเลยนะคะ แต่คงมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่แน่
ลึกซึ้งมากครับ เพราะหัวข้อหลักคือเรื่องการจัดตำแหน่งร่างกายส่วนล่าง
ๆ อืม
ฟังดูอาจจะแบบวิชาการนิดหน่อย แต่จริงๆ แล้วมันคือรากฐานของทุกการเคลื่อนไหวเลย แล้วที่น่าสนใจคือ เราจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ผ่านมุมมองของกองดู ที่ร่างกายเคยพังมาแล้ว
จัดการแข่งขันเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วต้องกลับมาเรียนรู้การใช้ร่างกายตัวเองใหม่ทั้งหมด วันนี้เราเลยจะมาลองดูกันว่า ถ้าเรามองชีวกลศาสตร์ผ่านสายตาของม้าเนี่ย เราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มาปรับใช้กับร่างกายของเราได้บ้าง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าถึงโครงสร้างร่างกายของม้ากับคนจะต่างกันสุดขั้วเลยนะ
ครับ ต่างกันมาก
แต่หลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์กับชีวกลศาสตร์เนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันเลย บทสัมภาษณ์นี้มันเลยพาเราไปไกลกว่าแค่เรื่องกายวิภาค แต่มันจะพาเราไปสำรวจถึงการรับรู้ร่างกายหรือที่เรียกว่า proprioception
อืม
และท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นปรัชญาของการเคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำ คือคำถามสำคัญที่ซ่อนอยู่ในการพูดคุยครั้งนี้ก็คือ อะไรคือความลับของการเคลื่อนไหวที่มั่นคงและยั่งยืน ที่ซ่อนอยู่ในการจัดตำแหน่งร่างกายของเรา
มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลยดีกว่าครับ คือหลังจากเลิกแข่ง กองดวนเล่าว่าสภาพร่างกายของเขาตอนนั้นคือย่ำแย่มาก
ค่ะ
มันเป็นจุดที่ทำให้เขาต้องกลับมาทบทวนทุกอย่างใหม่หมดเลย เขาใช้คำเปรียบเทียบที่ผมชอบมาก
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าการจัดตำแหน่งก็เหมือนการจูนเครื่องดนตรี ถ้ามันถูกต้องทุกอย่างก็จะสอดประสานกัน แต่ตอนนั้นร่างกายของเขาคือเครื่องดนตรีที่ส่ายเพี้ยนไปหมดเลย
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วอาการส่ายเพี้ยนของเขาในทางกายภาพนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เขาเล่าว่าขาหลังซ้ายของเขาอ่อนแอมากเลยครับทำให้เขาต้องชดเชยด้วยการทิ้งน้ำหนักไปที่ขาหน้าขวาตลอดเวลา
อืม
ลองนึกภาพตามนะครับ ม้าหนักครึ่งตันทิ้งน้ำหนักไปที่ขาเดียวซ้ำๆเป็นเวลานานๆ
โอ้โห
ผลก็คือร่างกายมันเริ่มรวนไปหมด เขาเรียกสิ่งนี้ว่าหายนะแบบลูกโซ่
Catastrophe in a chain.
ใช่ครับ ซึ่งพอนึกตามมันก็เหมือนกับเวลาที่เราเห็นคนทำท่าสควอตแล้วเข่าบิดเข้าด้านใน ที่เรียกว่า valgus ใช่ไหมครับ
ประเด็นเรื่องหายนะแบบลูกโซ่เนี่ยน่าสนใจมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพ แต่มันสะท้อนไปถึงวิธีคิดของเราด้วย
ยังไงครับ
คือเรามักจะไปแก้ที่ปลายเหตุเสมอ ปวดหลังก็แก้ที่หลัง ปวดเข่าก็แก้ที่เข่า
อ่า จริงด้วยครับ
แต่จริง ๆ แล้วมันคือหลักการของโซ่การเคลื่อนไหว หรือ kinetic chain ค่ะ
โซ่การเคลื่อนไหว
เพื่อหา balance ใหม่
อ๋อ
ร่างกายเราก็เหมือนกันเลยค่ะ การที่เข่าบิดเข้าด้านในตอนสควอตมันอาจจะไม่ได้เริ่มที่เข่าด้วยซ้ำแต่มันอาจจะเริ่มมาจากข้อเท้าที่ล้ม หรือสะโพกที่ไม่แข็งแรง แล้วมันก็ส่งผลต่อไปเรื่อยๆ จนถึงหลัง ถึงคอเลยก็ได้
โห พอเปรียบเทียบกับเจงก้าแล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันพังลงมาได้ทั้งแถบจริง ๆ แล้วแบบนี้ Gandour เขาเริ่มมาซ่อมเจงก้าที่พังของเขาจากตรงไหนครับ
ซึ่งนี่คือส่วนที่น่าทึ่งในบทสัมภาษณ์ค่ะ เขาไม่ได้เริ่มจากยาหรือการรักษาที่ซับซ้อนเลยแต่เขาและโค้ชกลับไปที่จุดที่พื้นฐานที่สุดที่หลายคนมองข้าม
ครับ คืออะไรครับ
นั่นก็คือพื้นค่ะ
พื้นเหรอครับ หมายถึงเท้าใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ เพราะมันคือบล็อกไม้ชิ้นล่างสุดของตึกเจงก้าของเรา Gandour สังเกตว่ามนุษย์เรานี่แปลกมาก
แปลกยังไงครับ
เราใส่รองเท้าหนาๆ เดินบนพื้นปูนเรียบๆ จนเราสูญเสียสิ่งที่เขาเรียกว่าการตระหนักรู้ถึงจุดรองรับน้ำหนักไปเกือบหมดเลย
อืม
ในขณะที่ม้าใช้ชีวิตอยู่กับพื้นดิน รับรู้ทุกความขรุขระ ทุกความเปลี่ยนแปลงของพื้นผิว การรับรู้ส่วนนี้มันเลยเป็นธรรมชาติของเขา
จริงด้วยครับ เราแทบไม่เคยสนใจฝ่าเท้าของตัวเองเลย จนกว่าจะเจ็บขึ้นมา
ใช่ค่ะ Gandour เขาอธิบายเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ากีบม้าของเขามีสิ่งที่เรียกว่าขาตั้งสามขาของฝ่าเท้า
เทรเพียบคลองแตะ
ใช่ครับ คือจะมีจุดรับน้ำหนักหลักๆ สาม จุด คือปลายกีบด้านหน้า แล้วก็ส้นเท้าสองข้างด้านหลัง
ค่ะ
ถ้าจุดไหนจุดหนึ่งรับน้ำหนักมากหรือน้อยเกินไป มันไม่ใช่แค่เกือกม้าที่สึกไม่เท่ากันนะครับ แต่มันจะส่งผลให้มุมของข้อเท้าเปลี่ยนไป
อ๋อ
แล้วแรงที่ผิดเพี้ยนนั้นก็จะถูกส่งขึ้นไปที่เข่า ที่สะโพก และกระดูกเชิงกรานในที่สุด
แล้วสิ่งที่น่าทึ่งคือหลักการนี้มันเหมือนกับเท้าของมนุษย์เราเป๊ะๆเลยค่ะ
เหมือนกันเลยเหรอครับ
เหมือนกันเลยเราก็มีขาตั้งสามขาเหมือนกัน คือบริเวณโคนนิ้วโป้ง โคนนิ้วก้อยแล้วก็ส้นเท้าค่ะ
ครับ
ถ้าใครอุ้งเท้าแบนเหมือนตีนเป็ด น้ำหนักก็จะเทไปที่ด้านใน หรือถ้าใครเดินลงน้ำหนักที่ขอบเท้าด้านนอกตลอดเวลา
อืม อือหือ
ลองนึกภาพตามนะคะ มันไม่ใช่แค่เท้าที่บิดนะ กระดูกหน้าแข้งเราจะหมุนตามไปด้วย เหมือนเรากำลังบิดผ้าเปียกๆเลยอะ
โห
ซึ่งแน่นอนว่าเข่ากับสะโพกที่อยู่ข้างบนก็ต้องบิดตามไปด้วย นี่แหละค่ะ คือหายนะแบบลูกโซ่ที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่ฝ่าเท้า
เข้าใจแล้ว
มันยิ่งตอกย้ำคำพูดของ Gandour ที่ว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากฐาน ไม่ว่าฐานนั้นจะเป็นกีบม้าหรือฝ่าเท้าของเราก็ตามค่ะ
พอฐานมั่นคงแล้วพลังงานมันก็ถูกส่งต่อขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับ
จุดต่อไปที่สำคัญมากๆก็คงหนีไม่พ้นสะโพก
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยนต์ของร่างกายเลย Gandour เขาก็ยอมรับนะคะว่าสะโพกม้าเนี่ยไม่ได้ยืดหยุ่นเท่าคน
ครับ
คือม้าฉีกขาไม่ได้แน่ๆ ก็คนส่วนใหญ่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ
<laughs> ก็จริงครับ แต่ถึงอย่างนั้นสะโพกก็ยังเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งในการสร้างแรงส่ง แล้วก็มีคำพูดหนึ่งของแคโรไลน์โค้ชของ Gandour ที่ผมว่ามันคมคลายมาก
ค่ะ
เธอบอกว่า นักขี่ม้าที่ร่างกายไม่อยู่ในแนว คือม้าที่ไม่เป็นระเบียบ
โอ้โห ฟังแล้วกดดันแทนคนขี่ม้าเลยนะคะเนี่ย เหมือนตัวเองเป็นต้นเหตุให้ม้าเสียศูนย์ไปด้วยอะ
ใช่ไหมครับ
แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ เพราะมันคือการสื่อสารกันผ่านร่างกายโดยตรง ถ้านักขี่ม้านั่งเอียงหรือเกร็งสะโพกข้างใดข้างหนึ่ง ม้าจะรับรู้ได้ทันทีเลย
อืม
แล้วก็จะปรับการเคลื่อนไหวของตัวเองตาม ซึ่งมักจะเป็นการปรับที่ผิดธรรมชาติ และนั่นนำเราไปสู่เรื่องของแบบฝึกหัดที่ Gandour ใช้เพื่อจูนร่างกายของเขาใหม่
ครับ
ซึ่งมันเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจเลยค่ะ
ใช่ครับ ตอนแรกผมอ่านแล้วก็งงๆเหมือนกัน แบบฝึกหัดแรกคือ การเดินถอยหลัง
Le reculer.
เดี๋ยวนะครับ แค่เดินถอยหลังเนี่ยนะมันจะไปช่วยจัดตำแหน่งร่างกายได้ยังไง ฟังดูง่ายเกินไปหรือเปล่าครับ
นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดค่ะ แต่ในทางชีวกลศาสตร์แล้ว การเดินถอยหลังเป็นการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนมากสำหรับสัตว์สี่เท้า
อ๋อ
เพราะมันฝืนธรรมชาติของการมองเห็นและการส่งแรง Gandour อธิบายว่าการจะเดินถอยหลังให้ตรงและนุ่มนวลได้ เขาต้องใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ต้องจัดตำแหน่งกระดูกเชิงกรานให้ตรงเป๊ะ
ครับ
และต้องกะจังหวะการยกและวางขาหลังทั้งสองข้างให้สมบูรณ์แบบ ไม่อย่างนั้นแค่ก้าวเดียว ตัวเขาก็จะเบี้ยวออกจากแนวทันที มันบังคับให้สมองกับร่างกายต้องสื่อสารกันอย่างละเอียดในทุกๆมิลลิวินาทีเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการบังคับให้ร่างกายกลับไปใช้กล้ามเนื้อมัดลึกๆ และระบบประสาทที่ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้ เหมือนการรีเซ็ตระบบเลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็มีอีกท่านนะครับ คือการเปลี่ยนจากการเดินเป็นหยุดนิ่ง แล้วกลับมาเดิน อันนี้ก็ดูเหมือนจะง่ายอีกแล้ว
แต่ลองนึกถึงตอนเราขับรถแล้วเบรกกระทันหันดูสิคะ
ครับ
ถ้าเราเบรกไม่ดี รถก็จะหัวทิ่มใช่ไหมคะ การหยุดของม้าก็เหมือนกัน การจะหยุดให้นิ่งสนิทได้โดยที่ร่างกายไม่โยกเยกไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ทั้งโซ่การเคลื่อนไหวตั้งแต่กีบเท้า ขา ไปจนถึงหลังและคอ จะต้องทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
มันเป็นการทดสอบการเชื่อมต่อของร่างกายทั้งระบบเลยค่ะ และล่าสุดเขากำลังฝึกวางกีบบนพื้นผิวที่ไม่มั่นคงด้วย
อ่า อันนี้ผมคุ้นๆ เหมือนหมอนฝึกการทรงตัวที่นักกายภาพบำบัดชอบให้เราขึ้นไปยืนขาเดียวเลยนะครับ
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แบบฝึกหัดทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวกัน คือการฟื้นฟูสิ่งที่เรียกว่าแผนที่ร่างกายของ Gandour
เชมาคอร์ปอเรล
ใช่ค่ะ ที่มันเคยสับสนปนเปไปหมดหลังจากเลิกแข่ง ลองนึกภาพว่าสมองของเขาเคยมีแผนที่การเคลื่อนไหวแบบนักแข่งที่เน้นความเร็วอย่างเดียว แต่ตอนนี้เขาต้องลบแผนที่เก่าทิ้ง แล้ววาดแผนที่ใหม่ที่เน้นความสมดุลและความถูกต้อง
ครับ
ซึ่งจุดที่ต่างกันระหว่างม้ากับคนก็คือ ของม้าจะเป็นไปตามสัญชาตญาณ แต่ของมนุษย์เราต้องใช้จินตภาพหรือการนึกภาพในใจเข้ามาช่วย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วแก่นของมันก็เหมือนกัน ซึ่ง Gandour สรุปไว้ได้ดีมาก เขาบอกว่า
ครับ
ถ้าฉันไม่รู้สึกถึงจุดรองรับน้ำหนักของฉัน ฉันก็จะชดเชย และการชดเชยคือการออกจากแนวที่ถูกต้อง
เป็นประโยคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ และการออกจากแนวที่ถูกต้องนี่แหละที่นำไปสู่อาการบาดเจ็บต่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดเหล่านี้ก็คือการป้องกันไม่ให้หายนะแบบลูกโซ่ที่เราคุยกันตอนแรกมันเกิดขึ้นนั่นเอง Gandour เล่าว่าในม้าเนี่ยสิ่งที่เจอบ่อยมากคือปัญหาเอ็นข้อเท้าอักเสบ หรือปัญหาหลังเรื้อรัง
ๆ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการลงน้ำหนักที่ไม่สมดุลเนี่ยแหละครับ
แล้วเขาสังเกตเห็นอะไรในมนุษย์บ้างครับ ประเด็นนี้น่าสนใจ
เขาสังเกตเห็นเยอะเลยครับ เขาบอกว่าเห็นบ่อยมากคือภาวะเอ็นกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างอักเสบ
Tendinitis du moyen fessier W T F L
ใช่ค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเกิดจากการใช้งานหนัก แต่ Gandour บอกว่าจากที่เขาสังเกต ต้นตอส่วนใหญ่มันมาจากการที่กระดูกเชิงกรานเอียง หรือการวางเท้าที่ไม่ดี อ๋อ เหมือนกับตึกเจงก้าที่เอียงนั่นแหละค่ะ กล้ามเนื้อพวกนี้เลยต้องทำงานหนักเกินไป เพื่อพยุงไม่ให้ตึกล้มจนสุดท้ายมันก็อักเสบ
ใช่เลยครับ ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ Gandour เตือนไว้เป๊ะๆเลย
ค่ะ
เขาฝากข้อความมาถึงคนที่ฝึกพิลาทิสหรือโยคะว่า หยุดทำท่าออกกำลังกาย แล้วเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของมัน ประโยคนี้มันโดนใจผมมากเลย
พอจะขยายความได้ไหมคะว่า เป็นส่วนหนึ่งของมันในความหมายของเขาคืออะไร
เขาอธิบายว่าหลายคนมองการออกกำลังกายเป็นการแสดงสมรรถนะ คือต้องทำให้ได้ท่าที่สวยที่สุด ยากที่สุด
อืม
แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของมันคือการสำรวจแนวร่างกายที่อยู่ลึกข้างในของเราต่างหาก
ค่ะ
ให้เราลองหลับตาแล้วฟังเสียงจากร่างกายจริง ๆ ตอนนี้เท้ารู้สึกยังไง น้ำหนักลงที่เข่าเยอะไปไหม สะโพกกำลังเกร็งหรือผ่อนคลาย
คือให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าถ้าเราฝืนทำท่า เราก็จะทำลายแนวของร่างกาย แต่ถ้าเรารับฟังและเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวนั้น ร่างกายมันจะจัดตำแหน่งที่ถูกต้องให้เราเอง
ม้าที่เขาพูดถึงด้วย ประเด็นเรื่องคู่หูกับผู้โดยสาร
อ่าใช่ครับ Gandour บอกว่า นักขี่ม้าที่มีสะโพกที่มีชีวิต ชีวาและหยั่งราก คือคนที่รับฟังร่างกายตัวเอง และเชื่อมต่อกับม้าได้
ค่ะ
เขาจะกลายเป็นคู่หูหรือ partner ที่เคลื่อนไหวไปด้วยกันกับม้า แต่ถ้านักขี่ม้าเอาแต่เกร็งและสั่งอย่างเดียว เขาจะเป็นแค่ผู้โดยสารหรือ passenger ที่นั่งอยู่บนหลังม้า ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน
มันคือการเปลี่ยนสถานะจากผู้ควบคุมเป็นผู้ร่วมเต้นรำซึ่งต้องใช้การรับฟังซึ่งกันและกันอย่างสูงสุด เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ค่ะ
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นจากการเดินทางของ Gandour จากม้าแข่งที่ร่างกายพังไปสู่ปรมาจารย์ด้านการเคลื่อนไหว เราสรุปได้ว่าการจัดตำแหน่งร่างกาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของนักกีฬา แต่มันคือรากฐานของการเคลื่อนไหวที่ยั่งยืนสำหรับทุกชีวิตจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
และหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ การกลับมาตระหนักรู้และรับฟังฐานของร่างกายเราเอง ซึ่งก็คือเท้า และรู้สึกถึงการเชื่อมโยงของมันไปยังส่วนอื่นๆ ทั่วทั้งร่างกาย
ถูกต้องที่สุดค่ะ และเพื่อเป็นการปิดท้ายการพูดคุยที่น่าทึ่งนี้ อยากจะขออ้างอิงคำพูดสุดท้ายของ Gandour ที่คิดว่ามันสรุปทุกอย่างไว้ได้อย่างสวยงามและทรงพลังมาก
ครับ
เขาบอกว่า การจัดตำแหน่งไม่ใช่ท่าทางที่หยุดนิ่ง มันคือการเต้นรำที่มองไม่เห็นระหว่างจุดรองรับน้ำหนัก ข้อต่อและลมหายใจ
อืม
เพราะการจัดตำแหน่งคืออิสรภาพของการเคลื่อนไหว และอิสรภาพคือศักดิ์ศรีของสิ่งมีชีวิต
อืม เป็นคำพูดที่สวยงามและลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกับตัวเองก็คือ ในทุกย่างก้าวของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง หรือการออกกำลังกาย เราได้หยุดและฟังร่างกายของเราอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง และเราได้เคารพการจัดตำแหน่งของมัน ซึ่งก็คืออิสรภาพของมันแล้วหรือยัง